สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ครูทรายจะมาสอนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูทรายก็จะมาสอนเรื่องการอ่านตารางทางเดียวนะคะอ่าถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอาละค่ะ การอ่านตารางทางเดียวคืออะไร เดี๋ยวครูจะมาอธิบายก่อนนะคะ การอ่านตารางทางเดียวก็คือการนำเสนอข้อมูลอาจจะนำเสนอด้วยตารางทางเดียว หรือว่าตารางทางเดียวนั้นจะประกอบไปด้วยชื่อตารางและตารางที่มีหัวข้อตารางนะคะ ต่อมาก็จะเป็นจะมีการบอกรายละเอียดข้อมูลนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตารางกันเลยค่ะเด็กๆเอาละค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาทำตารางกันนะคะ เด็กๆ เราต้องหาข้อมูลก่อนนะคะ ครูจะยกตัวอย่างเช่นอ่ะหาข้อมูลการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนออนไลน์ดังนี้อ่ะเครื่องมือแรกก็จะเป็นคอมพิวเตอร์มีนักเรียน ห้า คน ต่อมาเป็นโน้ตบุ๊กมีนักเรียน แปด คน iPad มีนักเรียนเรียน สิบสอง คน สุดท้ายก็จะเป็นโทรศัพท์นะคะ มีทั้งหมด สิบห้า คน เมื่อเราได้ข้อมูลเสร็จแล้วเราก็จะมาทำตารางทางเดียวกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะจำนวนนักเรียนที่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนออนไลน์นะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นชื่อของตารางค่ะ ต่อมาหัวข้อตารางก็จะเป็นอย่างดังนี้เลยนะคะ ชนิดของเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์จำนวนก็คือวงเล็บคนนั่นเอง นี่คือจะเป็นหัวข้อตารางนะคะ อ่า เราก็จะเขียนข้อมูลที่เราได้ลงไป ดังนี้ก็จะมีคอมพิวเตอร์ ห้า คน โน้ตบุ๊ก แปด คน iPad สิบสอง คน โทรศัพท์มือถือ สิบห้า คนนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของการเขียนตารางทางเดียวนะคะ เด็กๆ อ่า แล้วมันก็จะมีบอกรายละเอียดข้อมูล ดังที่ครูให้เด็กๆได้ดูเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูจะมามีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูตารางทางเดียวอีกรูปแบบนะคะ อ่ะ ก็จะมีหัวข้อหรือชื่อตารางเหมือนเดิมเลยค่ะ จำนวนนักเรียนที่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนออนไลน์นะคะ อ่า ตารางทางเดียวรูปแบบที่แล้วกับรูปแบบนี้แตกต่างกันใช่ไหม แตกต่างกันเลยเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นทำไมคะ หัวข้อใช่ไหม หัวข้อตารางจะอยู่ด้านบน เออ ด้านหน้าใช่ไหมคะ ก็จะมีชนิดของเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็จำนวน ก็จะมีบอกนะคะ อันนี้จะเป็นแนวนอนเนาะ แต่เมื่อกี้นี้จะเป็นแนวตั้งใช่ไหมคะ อ่า ตารางทางเดียวนะคะ จะประกอบไปด้วย ชื่อตารางและตารางที่มีหัวข้อตารางและรายละเอียดหรือข้อมูลนั่นเองค่ะ ชื่อตารางของเราก็คืออะไรคะจำนวนนักเรียนที่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ส่วนหัวข้อตารางก็จะเป็นชนิดของเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็จำนวน รายละเอียดก็จะมีอะไรคะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad โทรศัพท์มือถือ แล้วก็จำนวนผู้ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ ก็ ห้า คน แปด คน สิบสอง คน ห้า คนนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเราสร้างตารางทางเดียวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาอ่านข้อมูลจากตารางนะคะ ได้ดังนี้เลยค่ะ ก็จะมี นักเรียนใช้คอมพิวเตอร์เรียนออนไลน์ ห้า คน มีนักเรียนใช้โน้ตบุ๊กเรียนออนไลน์ แปด คน มีนักเรียนใช้ iPad เรียนออนไลน์ สิบสอง คน แล้วก็มีนักเรียนใช้โทรศัพท์เรียนออนไลน์ สิบห้า คนนะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะมา อ่านสรุปวันนี้นะคะ เรื่องการ อ่านตารางทางเดียวนะคะเนี่ยก็จะมีอะไรคะ การสร้างก็จะต้องมีอะไร มีชื่อตารางใช่ไหมคะ ชื่อเสร็จแล้วก็ต้องมีหัวข้อตาราง หัวข้อแล้วก็ต้องมีรายละเอียดใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าการสร้างตารางทางเดียวมีอะไรบ้าง อ่า ตารางทางเดียวมีกี่รูปแบบคะที่ครูนำเสนอเมื่อกี้ สองใช่ไหมลูก อ่า เมื่อเราสร้างตารางทางเดียวเสร็จแล้วเราก็จะมาอ่านข้อมูล ดังเมื่อกี้เลยที่ครูพาเด็กๆอ่านนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ